สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องยึดเวลาล่าอนาคต จะเป็นยังไงเมื่อเราสามารถเดินทางข้ามเวลาและไปหยุดอาชญากรรมก่อนที่มันจะเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวเรื่องราวของมันก็จะซับซ้อนขึ้นไปอย่างมาก ไม่ใช่เพียงแค่การตามหาอาชญากรและหยุดยั้ง แต่ต้องเจอกับปริศนาของเวลามากมายที่พวกเขาต้องแก้กันให้ได้ และเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ชายลึกลับคนหนึ่งเขาได้เดินเข้ามาภายในอาคารและลงไปยังชั้นใต้ดินเพื่อที่จะไปปลดระเบิด ในขณะที่เขากำลังจะปลดระเบิดก็ได้มีคนเข้ามาด้านหลังเขา เขาจึงได้หันปืนกลับไปเพื่อเล็งหาคนคนนั้นแต่ก็ไม่เจอ และได้รีบเอาระเบิดออกมาเพื่อยัดมันเข้ากล่องเพื่อที่จะลดแรงระเบิด แต่เขาก็ปิดกล่องไม่ทันทำให้หน้าของเขาโดนไหม้จนเสียโฉม เขาได้พยายามตะเกียกตะกายไปเอาเครื่อง time machine และก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาเอาเครื่อง time machine ส่งถึงมือเขาและเขาก็รีบข้ามเวลากลับไปยังฐานทัพก่อน เมื่อถึงฐานทัพหมอก็ได้ทำการปลูกเซลล์ใหม่ให้เขา และหมอก็บอกว่าเดี๋ยวหน้าของเขาจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย และจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปหลายปีใบหน้าใหม่ของเขาได้หายดีแล้ว และตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะทำการทำภารกิจครั้งสุดท้าย จากนี้ผมจะขอเรียกชายคนนี้ว่า The Barkeep นะครับ The Barkeep นั้นเดินทางย้อนเวลามาหลายครั้งแล้ว และเขาก็เป็นหนึ่งคนที่สุดยอดที่สุด เขาเป็นคนที่ย้อนเวลาเยอะที่สุดเท่าที่องค์กรเคยมีมา แต่การย้อนเวลาที่มันมากขนาดนี้มันจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของเขาทำให้งานครั้งนี้จะเป็นงานครั้งสุดท้ายที่เขาสามารถทำได้ และเขาก็ได้แต่งตัวพร้อมกับย้อนอดีตกลับไป The Barkeep ได้ย้อนอดีตกลับไปพร้อมกับไปทำงานที่บาร์แห่งหนึ่งเป็นบาร์เทนเดอร์ จากนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินหน้าเศร้าๆเข้ามากินเหล้าที่นี่ The Barkeep ได้ชวนเขาคุย แต่เขาก็ไม่ค่อยจะคุยด้วย และพวกเขาก็ได้พูดถึงข่าวที่กำลังออกข่าวอยู่ ข่าวกำลังออกถึงมือระเบิดคนหนึ่งที่ชื่อว่ามือระเบิดด้าน เขาเป็นมือระเบิดที่วางระเบิดและผู้เคราะห์ร้ายมีมากมาย ซึ่งเป็นคนที่องค์กรที่ The Barkeep ทำงานอยู่นั้นต้องการจะหยุดยั้งเขาและตามหาตัวเขาเพื่อกำจัด แต่ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอเลย The Barkeep และลูกค้าคนนี้ได้นั่งคุยกัน The Barkeep ได้ถามเจนว่าเจนนั้นทำอาชีพอะไร ซึ่งเจนก็บอกว่าเธอเป็นนักเขียนคำสารภาพมีชื่อนามปากกาว่าคุณแม่นอกสมรส ซึ่ง The Barkeep ก็บอกว่าเธอติดตามผลงานของคนคนนี้อยู่นะ แต่เขาก็สงสัยเหลือเกินว่าทำไมลูกค้าคนนี้สามารถเข้าใจผู้หญิงได้ขนาดนั้น เพราะคำสารภาพมันเป็นบทความเกี่ยวกับผู้หญิง แล้วทำไมผู้ชายอย่างเขาถึงเขียนคำสารภาพออกมาได้ perfect ขนาดนี้ และลูกค้าก็ได้ท้า The Barkeep ว่าถ้าเธอมีเรื่องเล่าอะไรเด็ดๆให้ The Barkeep ตกใจแล้วก็ The Barkeep ต้องเอาเหล้าให้เธอขวดหนึ่ง ซึ่ง The Barkeep ก็ยอมที่จะเล่นด้วยเพราะค่าเวลา พร้อมบอกไปว่าเขาทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ที่นี่มานานแล้ว เจอเรื่องเล่าแปลกๆมากมาย ซึ่งของลูกค้าคนนี้ก็คงทำให้เขาตกใจไม่ได้หรอก เขาจึงได้เริ่มเล่าว่าตอนสมัยที่เขานั้นยังเป็นเด็กผู้หญิง ซึ่งเอาแค่ตอนเปิด The Barkeep ก็ตกใจแล้ว เพราะรูปร่างของเขาในปัจจุบันมันผู้ชายชัดๆ และเขาก็เริ่มเล่าต่อไปว่า เธอเป็นเด็กผู้หญิงถูกชายคนหนึ่งเอามาทิ้งไว้ที่สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า ผู้ดูแลได้ออกมาเจอเธอและตั้งชื่อเธอว่าเจน เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่แข็งแรงแต่ไม่สามารถเข้ากับผู้คนได้ จนมีคนเข้ามาแกล้งเธอบ่อยๆ ท้ายที่สุดก็จบลงด้วยการชกต่อย แต่เจนก็สามารถชนะพวกมันได้ทั้งหมด นอกจากนั้นยังไม่พอ เจนยังมีสติปัญญาที่ดีเลิศ คณิตศาสตร์ฟิสิกส์โจทย์ยากๆเธอสามารถแก้ได้หมด ในขณะที่เด็กผู้หญิงคนอื่นๆที่อยู่ภายในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า พวกเธอหัดที่จะแต่งตัวสวยๆบริหารเสน่ห์ แต่เจนมองว่าเธอไม่สามารถสู้พวกนั้นได้หรอก ความสวยเธอก็ไม่มี การเข้าสังคมเธอก็ไม่เก่ง เธอจึงเลือกอยู่เฉยๆและเรียนรู้ไปแบบนั้นไปวันๆ จนวันหนึ่งได้มีชายคนหนึ่งได้เข้ามาหาผู้ดูแล ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าโรเบอร์สัน โรเบอร์สันได้เข้ามาบอกว่าเขาสนใจในตัวของเจน เพราะตอนนี้ทาง Spacecom กำลังคัดเลือกผู้หญิงที่จะมาเป็นนักบินอวกาศ แต่ตามกฎนั้นผู้หญิงไม่สามารถเป็นนักบินอวกาศได้ และด้วยเหตุผลหลายๆอย่างพวกเขานั้นก็รู้แล้วว่าการส่งผู้ชายออกไปนอกอวกาศเป็นเดือนเป็นปี โดยที่ไม่หาอะไรคลายเครียดให้กับผู้ชายเลย จะทำให้นักบินเหล่านั้นสติแตก พวกเขาจึงลองเปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงบ้าง โดยพวกเขาต้องการผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงเก่ง มีความสงบและมีความฉลาด และถ้าหากยิ่งมีความบริสุทธิ์ด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ พวกเขาจะฝึกผู้หญิงเหล่านั้นตั้งแต่ศูนย์ไปจนกว่าผู้หญิงเหล่านั้นจะสามารถออกไปนอกอวกาศจริงๆได้ ซึ่งเจนก็เป็นหนึ่งในผู้สมัครและก็ยังมีผู้สมัครสาวๆอีกหลายคน การทดสอบมีทั้งการสัมภาษณ์ การทดสอบสมรรถนะทางร่างกาย การเขียนข้อสอบ ซึ่งเจนที่เป็นอัจฉริยะอยู่แล้ว เธอก็สามารถทำคะแนนได้นำทุกคน จนถึงขั้นที่ว่าทาง Spacecom ไม่มีใครที่สามารถทำคะแนนได้มากเท่าเธอมาก่อน และก็ได้เกิดความอิจฉาในหมู่สาวๆ จนมีคนเข้ามาชกต่อยกับเธอ เจนจึงได้ป้องกันตัวและเธอก็สามารถล้มคนที่เข้ามาหาเรื่องเธอได้ แต่เรื่องนี้มันก็ร้ายแรงมากๆภายใน Spacecom ในระหว่างที่เธอกำลังนั่งรอคำตัดสินของคณะกรรมการ หมอคนหนึ่งก็ได้เข้าไปคุยกับโรเบอร์สันว่าเขาได้ทำการตรวจสอบร่างกายของเจนโดยละเอียดแล้ว ซึ่งร่างกายของเจนนั้นมีอะไรบางอย่างผิดปกติ แต่โรเบอร์สันก็บอกว่าเรื่องนี้อย่าเอาไปบอกใครเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นทางคณะกรรมการจะตัดสิทธิ์เธอออกจากการเป็นตัวเลือก แต่ด้วยความที่เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาททำให้คณะกรรมการมองว่าสิ่งนี้นั้นรับไม่ได้ พวกเขาจึงได้เชิญเจนออกจากการเป็นตัวเลือก และตอนนี้เจนก็ได้ผิดหวังในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง โรเบอร์สันให้สัญญาว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทางคณะกรรมการเอาเจนกลับมาอีกครั้ง แต่หลังจากที่เจนออกมาจาก Spacecom เวลาก็ได้ผ่านไปหลายเดือน ไร้การติดต่อจากโรเบอร์สันไร้การติดต่อจากทาง Spacecom เธอได้ทำงานเป็นแม่บ้านราคาถูกเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพไปวันๆ จนเธอได้ไปเจอนิตยสารเล่มหนึ่ง ซึ่งมันเขียนเกี่ยวกับคำสารภาพเอาไว้ ซึ่งหัวข้อบทความสำหรับคำสารภาพนั้น มันคือการเขียนความรักของผู้หญิง ความรักที่สมหวัง ความรักที่ผิดหวัง และเรื่องราวความรักต่างๆ มันเป็นสิ่งบันเทิงเดียวที่เจนนั้นสามารถอ่านฆ่าเวลาได้ ตอนกลางวันเจนทำงานเป็นแม่บ้าน ซึ่งตอนกลางคืนเจนก็เรียนเพื่อจะเสริมสร้างเสน่ห์ของเธอจนเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนในคืนที่เธอออกมาคืนนี้ก็เกิดฝนตกเธอจึงรีบวิ่งเข้าไปที่ร่มจนชนกับชายคนหนึ่งเธอได้กล่าวขอโทษชายคนนั้นและชายคนนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปหาที่คุยกันต่อและนี่มันก็คือครั้งแรกที่เจนนั้นเกิดมีความรักขึ้นมาเป็นครั้งแรกที่เจนนั้นรู้สึกรักใครรู้สึกหลงใครและยอมทิ้งความบริสุทธิ์ให้กับเขาสิ่งเดียวที่เธอนั้นรักษามานานชายคนนี้สัญญาว่าจะดูแลเธอไม่มีวันทอดทิ้งเธอจนวันหนึ่งพวกเขาได้ไปนั่งที่สวนสาธารณะชายคนนี้บอกกับเธอให้นั่งรออยู่ที่นี่เดี๋ยวเขาไปที่อื่นสักแป๊บหนึ่งแล้วเขาจะกลับมาแต่นั่นมันก็ไร้วี่แววเขาไม่กลับมาอีกเลยเจนต้องอยู่กับความผิดหวังที่เสียคนรักไปและเธอก็อยู่แบบนั้นจนเธอนั้นสามารถผ่านพ้นมันมาได้และในที่สุดโรเบอร์สันก็ติดต่อเข้ามาหาเธอโรเบอร์สันได้เข้ามาบอกว่าจริงๆแล้วโรเบอร์สันไม่ได้ทำงานให้กับสเปซคอมเขาทำงานให้กับองค์กรลับของรัฐบาลองค์กรหนึ่งซึ่งองค์กรนี้ต้องการคนที่แข็งแกร่งที่สุดคนที่เก่งที่สุดและคนที่ฉลาดที่สุดแบบเจนและเขาก็พร้อมที่จะรับเจนเข้าทำงานชีวิตของเจนได้สดใสอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เธอผ่านเรื่องราวที่ยากลำบากมานานแล้วถึงเธอจะไม่รู้ว่างานที่เธอกำลังจะไปทำมันเกี่ยวกับอะไรก็ตามแต่เธอสัมผัสได้ว่ามันจะทำให้ชีวิตของเธอนั้นดีขึ้นจนเมื่อเวลาผ่านไปกระโปรงของเธอก็ได้เริ่มคับท้องของเธอได้เริ่มขยายใหญ่ขึ้นเธอนั้นเกิดท้องขึ้นมากับชายปริศนาคนนั้นและหลังจากนั้นโรเบอร์สันก็ไม่เคยติดต่อมาหาเธออีกเลยชีวิตของเธอได้พังทลายอีกครั้งหนึ่งเพราะฝีมือของผู้ชายคนนั้นเธอจึงไปฝากครรภ์อยู่ที่โรงพยาบาลเอื้ออาทรจนถึงเวลาที่เธอคลอดซึ่งเธอก็คลอดเด็กคนนี้ออกมาได้อย่างปลอดภัยหมอได้เข้ามาบอกเจนว่าลูกของเธอนั้นปลอดภัยดีและลูกของเธอก็เป็นลูกสาวแต่ในระหว่างที่ทำการผ่าคลอดเจนพวกเขาก็ได้เห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างในร่างกายของเจนจึงได้ถามเจนว่าเจนเคยตรวจร่างกายแบบละเอียดบ้างไหมซึ่งเจนก็บอกว่าเคยแต่หมอก็บอกว่ามันปกติหมอคนนี้จึงได้บอกไปว่าเจนนั้นมีชุดเพศอยู่สองแบบนั่นก็คือเพศชายและเพศหญิงแต่ละเพศยังโตไม่เต็มที่แต่ว่าเพศหญิงก็โตพอที่จะทำให้เจนนั้นมีลูกได้และด้วยการผ่าคลอดเจนนั้นเสียเลือดมากเกินไปทำให้หมอไม่มีทางเลือกนอกจากจะตัดมดลูกและรังไข่ของเธอทิ้งเพื่อให้เธอมีชีวิตรอดต่อไปและพวกเขาก็ได้ทำการศัลยกรรมต่อท่อปัสสาวะของเธอใหม่ให้เข้ากับของเพศชายและปลอบใจเจนว่านี่ไม่ใช่จุดจบของเธอเธอแค่เปลี่ยนเพศเท่านั้นมันเคยมีกรณีเปลี่ยนเพศมาก่อนซึ่งก็สำเร็จไปได้ด้วยดีหมอจะเป็นคนดูแลเคสของเธอให้เองและผ่าตัดเธอให้ดีที่สุดและหลังจากที่เจนลุกขึ้นเดินได้แล้วเธอรีบเข้าไปหาลูกของเธอทันทีพร้อมกับตั้งลูกของเธอว่าเจนก่อนที่เธอนั้นจะเปลี่ยนชื่อใหม่เพราะถ้าหากเธอเป็นผู้ชายแล้วเธอจะไม่สามารถใช้ชื่อว่าเจนได้อีกทันทีที่เธอได้อุ้มลูกสาวของเธอเธอก็กลับมีแรงใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโลกที่พังทลายของเธอได้เกิดสดใสอีกครั้งความหวังของเธอได้เริ่มก่อตัวขึ้นเธอจะไม่ให้เด็กคนนี้ลำบากเหมือนที่เธอได้เจอมาแต่แล้วความหวังนั้นก็อยู่ได้ไม่นานในคืนหนึ่งที่โรงพยาบาลหลังจากที่พยาบาลพาเด็กเข้านอนหมดแล้วก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้าไปภายในห้องเด็กและอุ้มลูกของเจนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหัวใจของเจนแตกสลายอีกครั้งหนึ่งเธอพยายามแจ้งตำรวจแจ้งนักสืบแจ้งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องแต่ก็หาชายคนที่เอาตัวเด็กไปไม่เจอเลย และจากนั้นเธอก็ได้รับการเข้าผ่าตัดแปลงเพศ ได้รับฮอร์โมนเพศชาย กระบวนการนี้ใช้เวลาอยู่ สิบเอ็ด เดือน จนสุดท้ายเธอก็สามารถเปลี่ยนเป็นผู้ชายได้ ร่างกายของเจนผู้หญิงคนเดิมนั้นไม่มีอีกต่อไป ซึ่งตอนนี้เธอเปลี่ยนไปแล้ว เธอฝึกพูดแบบผู้ชาย ฝึกเดินแบบผู้ชาย และก็มาถึงในปัจจุบันในร้านบาร์แห่งนี้เจนที่เป็นผู้ชายแล้วเขาได้เล่าให้กับ The Barkeep ฟังว่าหลังจากที่เธอกลายเป็นผู้ชายแล้ว เธอก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไง เธอจะทำอาชีพอะไรในร่างกายของผู้ชายแบบนี้ เธอตัดสินใจกลับไปสมัครงานกับทาง Spacecom แต่ Spacecom ก็มีประวัติของเธอทำให้พวกเขากาหัวเจนว่าเจนนั้นเป็นผู้ไม่เหมาะสมไปแล้ว และไม่เลือกเจนเข้าไปทำงานอีก เธอนั้นสิ้นหวังกับโลกใบนี้มากที่ทำกับเธอได้ถึงขนาดนี้ และบางทีเธอก็ได้คิดว่าอยากให้โลกใบนี้โดนหายนะซะบ้าง จากนั้นเธอก็อยากจะมีเป้าหมายในการมีชีวิตอยากจะมีวัตถุประสงค์ เธอรู้ตัวว่าเธอจะอยู่แบบนี้ไม่ได้ เธอจึงได้เปลี่ยนชื่อและเดินทางเข้าไปในนิวยอร์กทำงานเป็นคนทอดของขายซึ่งได้รายได้ต่ำมาก แต่เมื่อได้เงินมาแล้ว เธอก็ได้เอาเงินไปซื้อเครื่องพิมพ์ดีด เธอได้ลองเขียนประวัติชีวิตของตัวเอง เขียนสิ่งงี่เง่างี่เง่าเข้าไปภายในตัวหนังสือ และมันก็ได้เกิดตลกร้ายขึ้นมา ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันกลับขายได้ เธอจึงได้มีไอเดียไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับคำสารภาพมาทั้งหมด เธอได้ศึกษาคำสารภาพความรักเกี่ยวกับผู้หญิง จากนั้นก็เริ่มเขียนมัน และนามปากกาของคุณแม่นอกสมรสก็ได้เกิดขึ้น และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงสามารถเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงได้ไงล่ะ และเมื่อเช้านี้ก่อนที่จะมาบาร์แห่งนี้ พยาบาลก็เพิ่งโทรมาบอกเขาว่าตอนนี้ฮอร์โมนของเขาเป็นผู้ชายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว The Barkeep จึงได้บอกว่าแสดงความยินดีด้วยและยินดีต้อนรับเข้าสู่เผ่าพันธุ์อย่างเป็นทางการ พร้อมกับเอาเหล้าให้เจนขวดหนึ่งและบอกเจนว่าเจนนั้นชนะพนัน และเจนก็ยังบอกอีกด้วยว่าคนที่ทำให้เธอท้องซึ่งชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่เลวมาก มันได้ทำลายชีวิตเธอและเธอก็ยังสงสัยอีกด้วยว่ามันก็คือคนที่เอาลูกของเธอไป เธอนั้นเกลียดและแค้นมันมากๆ The Barkeep จึงได้ถามเจนไปว่าแล้วถ้าสมมติว่าผมน่ะเอาตัวชายคนนั้นมาให้คุณได้ล่ะคุณจะทำยังไง โดยถ้าผมเอามันมาแล้วคุณสามารถทำอะไรกับมันก็ได้ โดยที่คุณสามารถลอยนวลไปได้โดยที่ไม่เกิดอะไรขึ้นกับคุณเลย เจนจึงตอบว่านั้นมันก็แน่นอนคำตอบน่ะมันต้องฆ่าอยู่แล้ว The Barkeep จึงบอกว่างั้นเดี๋ยวเอาชายคนนั้นมาให้ เจนก็ตลกแล้วก็บอกว่านายจะไปหาชายคนนั้นมาให้เขาได้ยังไง แต่แล้ว The Barkeep ก็สามารถบอกข้อมูลส่วนตัวของเจนได้จนหมดไม่ว่าจะเป็น ชื่อของคนที่รับเลี้ยงเจน ชื่อผู้ชายที่เจนเปลี่ยนมาใช้ ซึ่งก็มีชื่อว่าจอห์นแล้วชายคนนี้รู้ได้ยังไงในเมื่อเจนนั้นยังไม่บอกเขาเลย จากนั้นจอห์นเขาก็ได้โวยวายขึ้นมาทันทีว่า The Barkeep นั้นสะกดรอยตามเขา แต่ The Barkeep ก็บอกว่าไม่ใช่ The Barkeep นั้นทำงานให้กับโรเบอร์สัน และโรเบอร์สันก็ขอให้ The Barkeep นั้นมาช่วยจอห์นแต่มีข้อแม้ว่าหลังจากที่จอห์นเจอชายคนนั้นแล้ว และเมื่อจอห์นตัดสินใจจะทำอะไรก็แล้วแต่ จอห์นต้องเข้ามาทำงานกับพวกเขาต่อนะ ซึ่งจอห์นก็ยอมตกลง จากนั้น The Barkeep ก็ได้พาจอห์นเข้าไปที่หลังร้าน และก็ได้พาจอห์นไปดูเครื่อง time machine พร้อมกับกดวันเวลาและทำการย้อนเวลากลับไป จอห์นนั้นแทบจะไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเขาสามารถย้อนเวลากลับมาได้จริงๆและเดอะบาร์คีปก็ได้บอกกับจอห์นว่าเดอะบาร์คีปทำงานให้กับสำนักงานที่มีชื่อว่าเทเพอเรอร์เป็นสำนักงานที่โรเบอร์สันนั้นกำลังควบคุมอยู่พวกเขาจะทำการย้อนอดีตและไปปัจจุบันเพื่อป้องกันอาชญากรก่อนที่มันจะเกิดแต่สิ่งที่พวกเราต้องระวังก็คือพวกเราห้ามแต่งตัวหลงยุคโดยเด็ดขาดและพยายามคุยกับคนในยุคปัจจุบันให้น้อยที่สุดและเวลาที่พวกเขาย้อนมาก็คือคืนแรกและเป็นคืนที่เจนนั้นได้เจอกับคนที่ทำลายชีวิตเจนหรือว่าชายคนนั้นเดอะบาร์คีปนั้นบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปจัดการธุระของเขาต่อและให้จอห์นไปดักรอชายคนนั้นได้เลยเมื่อเจอชายคนนั้นแล้วก็จัดการได้เลยตามที่จอห์นนั้นต้องการเพื่อเปลี่ยนอดีตให้เจนนั้นไม่ต้องเจอเขาและหนังก็ตัดภาพมาที่เจนเดินออกมาจากโรงเรียนในคืนที่ฝนตกเจนได้รีบวิ่งเข้าไปหลบฝนแต่เจนก็ได้ชนกับชายคนหนึ่งและคนที่เจนชนด้วยนั่นก็คือจอห์นเจนได้กล่าวขอโทษจอห์นไปแต่จอห์นก็ได้บอกว่าจอห์นกำลังรอเจนอยู่เลยเจนก็ได้แปลกใจว่าทำไมจอห์นนั้นบอกอย่างนั้นหรือว่าเราเคยเจอกันมาก่อนจอห์นจึงได้ชวนเจนไปคุยด้วยเพื่อเลี่ยงให้เจนนั้นไม่ต้องเจอกับชายคนนั้นทั้งคู่กลับคุยกันอย่างถูกคอและได้นั่งคุยกันภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งส่วนเดอะบาร์คีปเขาก็ได้ย้อนเวลากลับไปเพื่อจัดการกับมือระเบิดด้านเขาได้เห็นมือระเบิดด้านกำลังติดตั้งระเบิดอยู่เขาจึงเข้าไปเพื่อที่จะจัดการชายคนนั้นแต่ชายคนนั้นก็ได้หลบหนีไปเดอะบาร์คีปจึงได้รีบวิ่งตามไปจนเขานั้นตามทันและการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นแต่กลับเป็นฝ่ายเดอะบาร์คีปเองที่เสียท่าให้กับมือระเบิดด้านซึ่งในตอนที่เดอะบาร์คีปล้มลงมือระเบิดด้านก็เลือกที่ไม่จัดการเขาและก็ได้เดินจากไปแบบเงียบๆจนเดอะบาร์คีปได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นและเขารีบกลับไปดูเขาได้พบว่ามีชายคนหนึ่งกำลังนอนล้มลุกคลุกคลานอยู่ที่พื้นพร้อมกับใบหน้าที่เละและพยายามจะตามหา time machine ของเขาเดอะบาร์คีปจึงรีบเอา time machine ไปยัดใส่มือให้เขาจากนั้นชายคนนั้นก็ได้กดเวลาและก็ได้วาร์ปกลับไปและคนที่โดนระเบิดจนหน้าเสียโฉมนั่นก็คือตัวเขาเองในอดีตตอนต้นเรื่องหลังจากที่พลาดท่าให้กับมือระเบิดด้านเดอะบาร์คีปก็ได้วาร์ปเวลาไปอีกเวลาหนึ่งเขาได้ยืนดูใครบางคนอยู่และจากนั้นโรเบอร์สันก็ได้เข้ามาทางด้านหลังเดอะบาร์คีปพร้อมกับพูดกับเขาว่าเดอะบาร์คีปนั้นทำอะไรอยู่เดอะบาร์คีปจึงได้เอาชนวนระเบิดที่เขาเก็บได้ในที่เกิดเหตุก่อนหน้านี้ให้กับโรเบอร์สันไปหาหลักฐานว่ามือระเบิดด้านนั้นได้มาจากไหนและทั้งคู่จึงได้เริ่มยืนมองคนคนหนึ่งและเดอะบาร์คีปจึงได้เริ่มพูดว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำจะเป็นการทำร้ายเธอไปตลอดชีวิตเธอจะต้องทุกข์ทรมานอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับงูที่กินหางตัวเองอย่างไม่จบไม่สิ้นโรเบอร์สันก็ได้บอกไปว่าสิ่งที่เดอะบาร์คีปกำลังจะทำเป็นการหว่านเมล็ดพืชแห่งอนาคตและนี่เป็นงานสุดท้ายที่เขาต้องทำก่อนที่เขานั้นจะเกษียณและสิ่งที่เขากำลังจะทำจะช่วยชีวิตคนได้หลายพันคนหลายหมื่นคนไปจนถึงหนึ่งล้านคนและให้เดอะบาร์คีปทำสิ่งที่เขาต้องทำให้ดีที่สุดและจากนั้นพยาบาลก็ได้เดินออกมาจากห้องเดอะบาร์คีปก็ได้เดินเข้าไปภายในห้องพยาบาลเขาได้ไปยืนอยู่ต่อหน้าเด็กคนหนึ่งพร้อมกับอุ้มเด็กคนนั้นขึ้นมา และได้พาเด็กคนนั้นออกมาจากโรงพยาบาล ในฝั่งของจอห์นและเจนที่อยู่ด้วยกันที่นี่ เขาทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนเจนนั้นได้ยอมปล่อยตัวให้กับจอห์นและทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกัน ส่วนฝั่งของ The Keep Bar เขาได้พาลูกของเจนที่ขโมยมาจากโรงพยาบาลจำเวลามาอีกเวลาหนึ่งและได้วางเด็กคนนี้ไว้ที่หน้าสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า จากนั้นจากนั้นก็ได้โทรบอกผู้ดูแล จนผู้ดูแลได้เข้ามาเจอเด็กน้อยและตั้งชื่อเธอว่าเจน และ The Keep Bar ก็จำเวลากลับมาหาเจนและจอห์นที่กำลังนั่งอยู่ที่สวนสาธารณะ จอห์นที่หันมาเห็น The Keep Bar เขาจึงได้บอกกับเจนว่า เดี๋ยวเขานั้นจะกลับมาและเจนก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาจะกลับมาแน่นอน จอห์นได้เดินเข้าไปเอาปืนชี้หน้า The Keep Bar พร้อมกับบอกว่า The Keep Bar นั้นโกหกเขา The Keep Bar พยายามบอกว่าจอห์นนั้นเป็นคนเลือกเอง ซึ่งตอนนี้จอห์นรู้แล้วว่าจอห์นนั้นเป็นใคร และจอห์นก็รู้แล้วว่าเจนนั้นเป็นใคร จอห์นได้บอกกับ The Keep Bar ว่าเธอไม่มีทางทิ้งเจนไปเด็ดขาด จอห์นเขานั้นรักเจนมาก The Keep Bar จึงบอกว่าเขาเข้าใจดี ตอนนี้จอห์นนั้นรู้แล้วว่าจอห์นคือใคร และจอห์นก็รู้แล้วว่าเจนคือใคร และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จอห์นจะรู้ว่าเขานั้นคือใคร และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป The Keep Bar ขอให้จอห์นนั้นกลับไปที่สำนักงานกับเขาเพื่อให้เขานั้นรู้ความจริงทุกอย่าง เขารู้ดีว่าจอห์นนั้นไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเจน และตอนนี้เจนก็คงรู้แล้วด้วย จากนั้นทั้งจอห์นและ The Keep Bar ก็ได้เดินทางกลับมาที่สำนักงาน แต่โดยการที่เดินทางข้ามเวลาหลายปีทำให้จอห์นนั้นหมดสติลง ส่วน The Keep Bar ก็ได้มาเอาเอกสารในการปลดระวางของเขา เพราะภารกิจครั้งนี้ของเขานั้นเสร็จสิ้นแล้ว เขาสามารถพาตัวจอห์นกลับมาที่ฐานนี้ได้ โรเบิร์ตสันนั้นบอกว่าจอห์นนั้นจะเป็นคนที่เก่งกาจที่สุดเท่าที่เคยมีมา เขาต้องรู้จักความผิดหวังและความล้มเหลวในชีวิตก่อน เขาถึงจะสามารถทำงานนี้ได้ดี และเขาจะสามารถช่วยชีวิตคนได้อีกหลายพันหลายหมื่นชีวิต และ The Keep Bar ก็ได้รับเอกสารในการเกษียณของเขา และเขาก็เลือกสถานที่เป็นนิวยอร์ก พร้อมกับจะเดินทางไปสถานที่ที่เขาจะทำการหยุดมือระเบิดด้าน ซึ่งในอนาคตมือระเบิดด้านจะทำการวางระเบิดเมืองเมืองหนึ่ง เหตุการณ์นั้นจะมีคนตายเป็นหมื่นๆคน และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ทางองค์กรนี้พยายามจะหยุดมันมาโดยตลอด คือการหยุดเหตุการณ์ที่ทำให้คนตายเป็นหมื่นคนเหตุการณ์นั้น แต่พวกเขาก็พยายามหยุดมาแล้วหลายครั้ง พวกเขาก็ไม่สามารถหยุดมันได้แม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนกัน ทำให้ The Keep Bar ยอมวางมือและฝากทุกอย่างไว้กับจอห์นให้เป็นคนสานต่อแทน จากนั้น The Keep Bar ก็ได้จ้ำไปที่เวลาที่ใกล้กับการระเบิด และได้ใช้ชีวิตของเขาไปวันๆ พร้อมกับกดเครื่อง Time Machine ทำให้มันนั้นหยุดทำงาน แต่เครื่อง Time Machine กลับไม่หยุดทำงาน และเขาก็ปล่อยมันไว้แบบนั้น เขาได้ใช้ชีวิตแบบไปวันๆจริงๆ กินเหล้าเดินเที่ยว ไปซื้อพิมพ์ดีดมาพร้อมกับเขียนหนังสือ และได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับประวัติชีวิตของตัวเอง นามปากกาก็คือคุณแม่นอกสมรสโดยจอห์น และแท้ที่จริงแล้ว The Barkeep ก็คือจอห์นในอนาคต เรื่องราวทุกอย่างมันจะวนลูปเหมือนงูกินหางไม่มีจบ จอห์นคนนี้ไปช่วยจอห์นในอดีต จอห์นในอดีตกลับไปช่วยเจนในอดีต เจนในอดีตกลับมาช่วยเจนในอนาคตแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนห้วงเวลาของเขานั้นได้สิ้นสุด ภารกิจของเขาได้หมดลง และจอห์นในปัจจุบันก็ได้หลุดออกจากลูปนั้นเป็นที่เรียบร้อย เขาสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระตามที่เขาต้องการได้แล้วในปัจจุบันนี้ ในขณะที่จอห์นกำลังใช้ชีวิตของเขาอยู่นั้น เขาก็ได้นั่งดูเอกสารเกี่ยวกับตัวของมือระเบิดด้าน และเขาก็ได้พบเอกสารบางอย่างที่มันผิดปกติแถมยังได้เจอร่องรอยว่ามือระเบิดด้านอยู่แถวๆนี้อยู่ภายในร้านซักรีดแห่งหนึ่งจอห์นไม่รอช้ารีบวิ่งไปที่ร้านซักรีดแห่งนั้นทันทีและเขาก็ได้เจอกับมือระเบิดด้านจริงๆแต่ที่มันทำให้เขาตกใจก็คือมือระเบิดด้านก็คือเขาในอนาคตมือระเบิดด้านได้กล่าวยินดีต้อนรับตัวเขาเองในอดีตว่าในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักทีพร้อมบอกเหตุผลที่เขาวางระเบิดทั้งหมดและได้ฉายาว่ามือระเบิดด้านมาก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่เขาออกจากองค์กรแล้วและเขาพยายามปลดระวางเครื่อง time machine แต่มันก็ไม่หยุดเขาจึงได้ย้อนเวลาไปในอนาคตเพื่อเอาหนังสือพิมพ์แล้วเขาก็ได้พบว่าหนังสือพิมพ์ในอนาคตมันมีคนที่ทำให้คนตายหลายคนซึ่งพวกนั้นเป็นอาชญากรทำให้จอห์นคนนี้ตัดสินใจในการกลับมาเพื่อฆ่าอาชญากรคนนั้นด้วยการใช้ระเบิดแต่จากที่เขาข้าม time machine หลายครั้งก็ทำให้สติของเขานั้นไม่เหมือนเดิมเขาเริ่มมองว่าการที่เขาวางระเบิดฆ่าพวกนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต่อให้จะมีคนที่มาสังเวยด้วยก็ตามจอห์นในปัจจุบันจึงได้ด่าเขาไปว่าการที่ทำแบบนั้นต้องมีผู้บริสุทธิ์ล้มตายหลายคนแต่จอห์นในอนาคตกลับบอกว่านั่นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเราก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งของเกมของโรเบอร์สันเขาวางหมากไว้หมดแล้วแล้วถ้าหากว่าจอห์นในปัจจุบันเกิดฆ่าจอห์นในอนาคตตอนนี้ละก็จอห์นในปัจจุบันก็จะกลายมาเป็นจอห์นในอนาคตและกลายเป็นมือระเบิดด้านต่อไปในที่สุดวิธีที่จะออกจาก loop นั้นจอห์นในอนาคตจึงได้บอกว่าเราทั้งสองคนนั้นต้องไม่ฆ่ากันและมาร่วมมือกันจากนั้นก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่จอห์นในปัจจุบันเขาก็ไม่ฟังเขาได้รัวกระสุนใส่จอห์นในอนาคตจนจอห์นในอนาคตนั้นเสียชีวิตลงพร้อมกับได้นึกถึงอดีตที่มันผ่านมาไม่ว่าตอนที่เขาเป็นเด็กทารกที่เก็บมาเลี้ยงตอนโตมาเป็นเด็กสาวตอนที่เป็นเจนตอนที่เป็นจอห์นวัยหนุ่มรวมถึงที่เป็นจอห์นในปัจจุบันและจะกลายเป็นมือระเบิดด้านในอนาคตเหมือนงูกินหางแบบไม่มีที่สิ้นสุดจากนั้นหนังก็ได้จบไปครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องยึดเวลาล่าอนาคตซึ่งหนังเรื่องนี้เอาตรงๆตอนดูนะครับค่อนข้างที่จะงงเลยถ้าผมเล่างงยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกับสิ่งที่ผมเรียบเรียงไปนะครับในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าหากผมตกหล่นในจุดสำคัญจุดไหนไปเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆคนอื่นไว้ได้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ